Bitcoin พุ่งแตะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์อย่างรุนแรง แต่ส่วนแบ่งตลาดกลับลดลง เทรนด์นี้จะไปต่อหรือแผ่วกลางทาง กระแสเงินไหลเวียนแรง เทรนด์เก็บเหรียญกำลังมา Bitcoin ยังมีลุ้นทำจุดสูงสุดใหม่หรือไม่ การอัปเกรดเทคโนโลยีทำให้เครือข่ายเร็วขึ้น กองทุนความมั่งคั่งของรัฐเริ่มเข้ามาลงทุน Ethereum มีโอกาสทะลุ สามพัน ดอลลาร์จริงหรือไม่ ประธาน เอส อี ซี คนใหม่เดินหน้าปฏิรูป ลดข้อจำกัดสำหรับนักลงทุน พร้อมโจมตีแกรี่เจสเลอร์ และสนับสนุนการถือครองคริปโตด้วยตัวเองเต็มที่ ถือครอง Bitcoin มากถึง หนึ่งแสน เหรียญ ลุยเบียดสถานะของบริษัทจดทะเบียนทั่วโลก ศึกสุดท้ายของ Stablecoin กำลังเริ่ม Circle ร้องขอการรับรองจากตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์ก ในขณะที่ Tether ทุ่มซื้อ Bitcoin ตั้งตัวเป็นแบงก์กลางของตัวเอง รัฐบาลภายใต้การนำของอีแจมยองอาจผลักดันกฎหมายไฟเขียว Stablecoin ไคอา ที่ผูกกับวอนเกาหลีมีลุ้นถูกกฎหมาย เงินกว่า สี่สิบจุดแปด พันล้านดอลลาร์ไหลออกนอกประเทศ รัฐบาลใหม่จับมือกาเกา เตรียมดัน Stablecoin ฝีมือคนเกาหลีเต็มสูบ รู้ข่าวสารคริปโตก่อนใครผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ บี ที วี และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand วันอังคารที่ สิบ มิถุนายน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาษาไทยของ Bitcoin ที วี คริปโตรายวันกับผมเจ๊ผู้ดำเนินรายการ วันนี้เรามาดูข่าวสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตกันครับ วันนี้ Bitcoin ครับได้พุ่งจาก หนึ่งแสนห้าพัน ดอลลาร์ ทะลุ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ได้อย่างรวดเร็วครับ ถึงแม้ว่าภายหลังจะย่อตัวลงเล็กน้อย แต่แรงซื้อโดยรวมก็ยังถือว่าเดือดมากๆครับ โดยในรอบนี้ไม่ได้มาเจอกันเพราะเทคนิคอย่างเดียวนะครับ เพราะปัจจัยมหภาคเองก็ส่งแรงหนุนอย่างชัดเจน จากการเจรจาการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐ มีสัญญาณบวกครับ ที่จีนเตรียมที่จะผ่อนคลายการส่งออกแร่หายาก ส่วนทรัมป์ครับก็กำลังจะลดข้อจำกัดในการส่งออกเทคโนโลยีบางประเภท ตลาดเองก็ตอบรับกันทั่วหน้าครับ Bitcoin ขึ้น หุ้นสหรัฐก็ขึ้น หุ้นเทสลาก็กลับมายืนเหนือ สามร้อย ดอลลาร์ได้อีกครั้ง ส่วนดราม่าระหว่างทรัมป์กับอีลอน มัสก์ก็ดูเหมือนจะเป็นการพักรบชั่วคราวครับ แต่ก็อย่าดีใจจนเกินไปนะครับ เพราะลอสแองเจลิสเพิ่งเกิดการประท้วงครั้งใหญ่จากปัญหาผู้อพยพ ซึ่งทรัมป์เองครับก็ได้จัดหนัก ส่งกองกำลังพิทักษ์ชาติลงพื้นที่ทันที ปะทะกับผู้ว่าการรัฐและอัยการรัฐแคลิฟอร์เนียอีกครั้ง ซึ่งความเสี่ยงทางการเมืองก็ยังคงอยู่ครับ และเรามากันในฝั่งของข้อมูลกันบ้าง Funding Rate จาก CryptoQuant ครับฟื้นตัวขึ้นที่บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ห้า บ่งชี้ครับว่าตลาดฝั่ง long เริ่มกลับมาแรง โดยกองทุนที่ใช้ leverage ก็แห่เข้ามา ซึ่งในรอบนี้ครับการที่ราคาไม่ขึ้นหรือราคาขึ้นไม่ใช่แค่เพราะเงินในระบบครับ แต่มันมาจาก สาม แรงหนุนหลัก นั่นก็คือปัจจัยมหภาค บวกกับกระแสเงินไหลกลับ และความเชื่อมั่นในตลาด โดยถ้าการเจรจาระหว่างจีนกับสหรัฐยังคงไปต่อนะครับ และทรัมป์ไม่เล่นบทพ่อมดคลั่ง Bitcoin ในรอบนี้ก็มีลุ้นครับที่จะทำจุดสูงสุดใหม่ได้แน่นอนครับ ตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมครับ Bitcoin ได้สูญเสียส่วนแบ่งตลาดจาก หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ประมาณ หกสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยถึงแม้ว่าราคาจะพุ่งจาก เก้าหมื่นห้าพัน ไปที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ แต่กลับเป็นโครงสร้างที่ราคาขึ้นแต่ตลาดเสีย หรือพูดง่ายๆก็คือเงินเริ่มไหลออกจาก Bitcoin ไปหาเหรียญอื่นๆครับ ไม่ว่าจะเป็น Ethereum Altcoin หรือ Meme Coin ที่ในช่วงนี้แรงทุกตัวเลยครับ โดยมันจะคล้ายกับช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ที่ Bitcoin นำก่อนและ Altcoin ก็พุ่งตาม ซึ่งตอนนี้ครับส่วนแบ่งของ บี ที ซี แกว่งตัวอยู่ในโซน หกสิบเอ็ดถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็แปลว่ายังไม่มีทิศทางขาขึ้นขาขาดครับ นักลงทุนยังคงเล่นสลับกับกลุ่มกันไปมา โดยสิ่งที่น่าสนใจก็คือ Meme Coin เหรียญ เอ ไอ และโปรเจกต์ใน Solana Ecosystem ได้ดูดเงินแรงแบบสุดๆครับ ทำให้ บี ที ซี โดนดูดเลือดแบบชั่วคราว ซึ่งถ้าเทียบกับช่วงที่ Bitcoin อี ที เอฟ ฮิตเมื่อปีก่อน ในตอนนั้นครับ บี ที ซี แย่งซีนไปเต็มๆ แต่ในตอนนี้ครับกลับโดนเหรียญเล็กแย่งแสงไปเต็มๆ ซึ่งโดยรวมแล้วครับการขึ้นของรอบนี้ของ บี ที ซี มาจากปัจจัยความเสี่ยงมหภาคที่ผ่อนคลายลง บวกกับการคาดการณ์เงินเฟ้อลด แต่เงินเม็ดใหญ่ก็ยังคงไม่ได้ไหลกลับเข้ามาใน บี ที ซี แบบเต็มที่เลยครับ โดยเทรนด์การหมุนกลุ่มแบบนี้บอกเลยครับว่ามีลุ้นลากยาวกว่าที่คิด ในปีที่ผ่านมาครับ บี ที ซี บนกระดานเทรดทั่วโลกหายไปเพียบเลยครับ โดยในกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ยังมีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าห้า ล้านเหรียญ แต่พอถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ก็ลดลงเหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ล้านเหรียญ โดยหายไปกว่า ห้าแสนห้าหมื่น เหรียญในแค่ปีเดียวครับ แต่มันก็ไม่ใช่เพราะคนเทขายนะครับ แต่นี่คือการสะสมระยะยาวของจริง เม็ดเงินแอบไหลเข้าไปใน wallet ลึกๆ นักลงทุนครับต่างเปลี่ยนแนวคิดจากการเก็งกำไรระยะสั้น มาเป็นการถือยาวแบบจริงจัง ซึ่งในฝั่ง supply ก็เริ่มตึงครับ เพราะเหรียญบนกระดานน้อยลง Spot อี ที เอฟ ดูดเงินต่อเนื่อง เงินทุนจากสถาบัน ตะวันออกกลาง และเอเชียก็แห่เข้ามา ซึ่งเมื่ออุปสงค์ชนะอุปทานครับ ราคาก็มีแนวโน้มที่จะไหลขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ตอนนี้ครับ Bitcoin ไม่ใช่แค่ของเล่นเก็งกำไรแล้วครับ แต่กลับกลายเป็นทองคำดิจิตอลสำหรับเก็บมูลค่าและกันเงินเฟ้อ โดยในรอบนี้ที่คนถอนเหรียญจากตลาดเยอะ ถือเป็นสัญญาณเริ่มต้นของการขึ้นแบบช้าแต่ชัวร์ครับ ซึ่งถ้าแนวโน้มนี้ยังไปต่อนะครับ โดยเฉพาะเมื่อวาฬตัวใหญ่ยังไม่ได้เข้ามาหมด เราก็อาจจะได้เห็นตลาดกระทิงที่ค่อยๆสะสมพลังขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างมั่นคงครับ กดกดไลค์และกดติดตามครับ เพื่อรับข่าวสารล่าสุดในวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุดในช่วงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และอย่าลืมครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกครับ และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกๆวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ ล่าสุดครับ Investment Banking ยักษ์ใหญ่จาก Wall Street อย่าง Bernstein เพิ่งออกบทวิเคราะห์ใหม่ครับเมื่อวานนี้ และได้ชื่นชม Ethereum แบบสุดตัวครับ โดยบอกว่า อี ที เอช คือคอมพิวเตอร์ไร้ศูนย์กลางที่แท้จริง และกำลังเป็นผู้นำของเทรนด์ใหม่ในโลกการเงินคริปโต โดยในส่วนของกระแสเงินหนุนก็ไม่แพ้กันนะครับ เพราะในช่วงตลอด ยี่สิบ วันที่ผ่านมา Ethereum อี ที เอฟ ได้มีเงินไหลเข้าถึง แปดร้อยสิบห้า ล้านดอลลาร์ ซึ่งก็ได้ทำให้ยอดสุทธิทั้งปีนี้นะครับ กลับมาบวกทันทีที่บวก หกร้อยห้าสิบแปด ล้านดอลลาร์ ส่วนราคาเองก็ไม่ได้น้อยหน้าครับ เพราะเมื่อเช้านี้ อี ที เอช ได้ทะยานแตะ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ได้ขึ้นเกิน เก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นขาขึ้นที่สดใสเลยทีเดียวครับ แต่ทุกคนก็อย่าลืมนะครับว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา อี ที เอช พยายามทะลุด่านหลายรอบ แต่ก็ยังไม่ผ่าน ซึ่งคำถามก็คือรอบนี้จะไปได้จริงหรือเปล่า
โจ รูบิน ผู้ร่วมก่อตั้ง Ethereum เพิ่งออกมาเผยว่า ตอนนี้บริษัทของเขากำลังเจรจากับกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติของประเทศมหาอำนาจแห่งหนึ่ง รวมถึงธนาคารชั้นนำของประเทศนั้น โดยเป้าหมายคือสร้างโครงสร้างพื้นฐานทั้ง Layer วัน และ Layer ทู บน Ethereum เพื่อรองรับการใช้งานระดับรัฐบาล ขณะเดียวกันนักวิเคราะห์สายบล็อกเชน eBunker ก็ได้ออกมาโพสต์ว่า ตอนนี้มี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตรวจสอบที่สนับสนุนให้เพิ่มขีดจำกัดแก๊สของ Ethereum เป็น หกสิบ ล้าน ถ้าเกิดขึ้นจริง นั่นจะทำให้เครือข่ายสามารถประมวลผลได้เร็วขึ้นอย่างชัดเจน และในงาน อี ที เอช Global Prague ผู้ก่อตั้งของ Ethereum อย่าง Vitalik Buterin ก็ได้ประกาศว่า ภายใน หนึ่ง ปีข้างหน้า Ethereum Layer วัน อาจจะขยายได้ถึง สิบ เท่า เพื่อปูทางไปสู่การอัปเกรดขั้นต่อไป
很多时候减少这个信任的要求是很好的。为什么？如果信任的要求是很高的，那这个必然会意味着只有一些人可以参加。
Ethereum ตอนนี้เรียกได้ว่าออกดอกออกผลทุกทางจริงๆเลยครับ เพราะด้านหนึ่งก็กำลังปรับฐานโครงสร้างการเงินของมูลนิธิ ส่วนอีกด้านหนึ่งครับคือทีมเทคนิคกำลังอัปเกรดระบบครั้งใหญ่ เร่งเจรจากับกองทุนระดับประเทศ เพื่อขยายการใช้งานระดับโลกเลยครับ ซึ่งพร้อมกันนี้ขีดจำกัดแก๊สของระบบก็กำลังจะเตรียมถูกยกระดับ ซึ่งก็ได้ทำให้เงินทุนครับไหลเข้ามาแบบไม่หยุด ประสิทธิภาพเครือข่ายเพิ่มขึ้น บรรยากาศตลาดก็เริ่มฟื้นตัวขึ้น ซึ่งแน่นอนครับว่าระยะสั้นยังคงมีปัญหาเพราะแรงขายจากบางรายยังคงกดดัน ประเด็นของต้นทุนแก๊สครับก็ยังคงถกเถียงกันอยู่ แต่โดยภาพรวมแล้วครับ Ethereum ก็ยังคงแข็งแกร่ง ทั้งในแง่ของเทคโนโลยีและความเชื่อมั่นจากสถาบัน ก็ยังคงเป็นผู้นำตัวจริงครับของวงการคริปโต โดยสิ่งที่น่าจับตามองจริงๆในสถานการณ์ตอนนี้ครับ คือสถานการณ์ทางเทคนิคกำลังเข้าใกล้ปลายสามเหลี่ยมยักษ์ ซึ่งหมายถึงช่วงเวลาที่ราคาจะระเบิดทิศครับ และถ้ามีเจ้ามือรายใหญ่เข้ามาเมื่อไหร่ก็มีโอกาสที่จะทะลุจาก สองพัน ไปสู่ สามพัน ดอลลาร์ได้ในพริบตาเลยครับ โดยในรอบนี้เราควรจับตามองสถานการณ์แบบไม่ละสายตาเลยครับ ในช่วงที่แกรี่ เจนสเลอร์ครับดำรงตำแหน่งประธาน เอส อี ซี ของสหรัฐ สไตล์การกำกับดูแลของเขาครับถือได้ว่าเข้มงวดมากๆ เพราะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับหลังจากที่เขาได้รับตำแหน่ง เขาก็ตัดสินใจครับว่าเกือบทุกสกุลเงินดิจิทัลต้องเป็นหลักทรัพย์ในทันที และตามมาด้วยการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นครับ โดยแม้แต่บริษัทใหญ่ๆ อย่าง Coinbase หรือว่า Binance ก็ไม่รอดที่จะถูกดำเนินคดีครับ ซึ่งก็ได้ก่อให้เกิดความสับสนในวงการคริปโตเป็นวงกว้างเลยครับ เนื่องจากกฎเกณฑ์มันไม่ชัดเจน ทำให้ผู้ประกอบการก็ไม่รู้ครับว่าเขาควรทำยังไง จึงจะสอดคล้องกับนโยบาย ส่งผลให้การพัฒนาในอุตสาหกรรมยังคงหยุดชะงักครับ โดยจากข้อมูลนะครับแสดงให้เห็นว่าในช่วงที่เจสเลอร์ดำรงตำแหน่ง การระดมทุนของบริษัทคริปโตในสหรัฐลดลงอย่างมากครับ และหลายโครงการใหม่ก็ต้องเลือกที่จะย้ายไปต่างประเทศ แต่ในตอนนี้ครับประธาน เอส อี ซี คนใหม่อย่างพอล แอสกินก็ได้มองเห็นโอกาสนี้ครับ และก็วิจารณ์วิธีของเจสเลอร์ โดยเน้นย้ำนะครับว่าการกำกับดูแลควรมีความชัดเจน และไม่ควรเป็นการบังคับใช้กฎหมายเพียงอย่างเดียวครับ
ในงาน DeFi และกิจกรรมจิตวิญญาณของอเมริกา ที่จัดโดยคณะทำงานพิเศษของ เอส อี ซี เมื่อเร็วๆนี้ ประธาน เอส อี ซี คนปัจจุบัน พอล แอตคิน ได้วิจารณ์สไตล์การกำกับดูแลที่เข้มงวดของประธาน เอส อี ซี คนก่อนอย่างแกรี่ เกนสเลอร์ โดยเน้นว่านโยบายเกี่ยวกับการบริการ staking ควรได้รับการอนุมัติจากรัฐสภา และกล่าวว่าการดูแลด้วยตนเองเป็นค่านิยมหลักของสหรัฐ การประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมโต๊ะกลมคริปโตครั้งที่ ห้า ของ เอส อี ซี ในปีนี้โดยมีกรรมการเฮสเตอร์ เพียร์สเป็นผู้นำ ซึ่งก่อนหน้านี้การประชุมเน้นไปที่การซื้อขายคริปโต การเก็บรักษา การโทเคนไนซ์ และลักษณะของโทเค็นในฐานะหลักทรัพย์ จนถึงขณะนี้ เอส อี ซี ยังไม่มีการประชุมโต๊ะกลมที่กำหนดไว้ล่วงหน้าเพิ่มเติม
Another core feature of blockchain technology is the ability of individuals to have self-custody of crypto assets in a personal digital wallet. I'm in favor of affording greater flexibility to market participants to self-custody crypto assets.
หลังจากที่พอล แอสกินเขารับตำแหน่งประธาน เอส อี ซี ของสหรัฐ เขาก็ได้เริ่มทำงานทันทีในวันถัดมาครับ ซึ่ง เอส อี ซี ได้ออกแนวทางใหม่ที่เป็นข้อบังคับ โดยกำหนดให้บริษัทที่ออกโทเค็นคริปโตต้องอธิบายรายละเอียดของธุรกิจ และวิธีการใช้โทเค็นอย่างชัดเจน และต่อมาครับในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม เขาก็ได้ยกเลิกประกาศ เอส เอ บี หนึ่งสองหนึ่ง ที่ถูกวิจารณ์มาอย่างยาวนาน และแทนที่ด้วย แซฟ หนึ่งสองสอง ที่ผ่อนคลายกว่า และทำไมเขาถึงทำแบบนั้น นั่นก็เพราะก่อนหน้านี้ครับ แซฟ หนึ่งสองหนึ่ง มีการกำหนดกฎเกณฑ์ที่สูงมากสำหรับธนาคาร ในการดูแลคริปโต ทำให้ต้นทุนในการดำเนินธุรกิจสูงมากนั่นเองครับ โดย ซี อี โอ ของ Circle อย่าง เจเรมี่ อัลแลร์ ก็เคยได้วิจารณ์เรื่องนี้อย่างเปิดเผยครับ ซึ่งการกระทำของอัลแลร์แสดงให้เห็นครับว่าเขามุ่งมั่นที่จะปรับปรุงการกำกับดูแลคริปโตในสหรัฐให้มันดียิ่งขึ้น โดยในตอนนี้ครับสภาพแวดล้อมการกำกับดูแลก็ดูเหมือนจะผ่อนคลายและชัดเจนยิ่งขึ้น และทุกคนก็กำลังจับตามองครับว่าอัลแลร์จะมีการดำเนินการอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่ ช่วงนี้ Circle ผู้ให้บริการ ยู เอส ดี ซี เรียกได้ว่าขโมยซีนไปเต็มๆครับ หลังจากที่นำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กหรือ เอ็น วาย เอส อี และในวันแรกของการซื้อขายครับราคาหุ้นก็ได้พุ่งขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นหนึ่งในการเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ ที่โดดเด่นที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการคริปโตเลยทีเดียวครับ แต่ในความคึกคักนั้นก็มีรายละเอียดที่ต้องมองให้ลึกดูอีกทีครับ เพราะหุ้นส่วนใหญ่ที่ขายออกไปไม่ได้เป็นการระดมทุนเพื่อพัฒนาองค์กรอย่างจริงจัง แต่เป็นการที่ผู้ถือหุ้นเดิมครับขายทำกำไรเสียมากกว่า ส่วนหุ้นใหม่ที่ใช้ระดมทุนจริงๆ ก็กลับมีสัดส่วนน้อยกว่าที่คิดครับ โดยถ้าหากว่าเราตัดภาพมาที่คู่แข่งตลอดกาลของ ยู เอส ดี ซี อย่าง ยู เอส ดี ที ซึ่งออกโดยบริษัท Tether พวกเขากลับไม่ได้สนใจกับกระแส ไอ พี โอ ในครั้งนี้เลยครับ และที่งานประชุม Bitcoin ล่าสุด ก็เห็นได้ชัดเลยครับว่าแนวทางของทั้งสองบริษัทนี้เริ่มแตกต่างกันมากขึ้นเรื่อยๆ โดย Tether ในตอนนี้ครับมุ่งเน้นในการสะสม Bitcoin อย่างจริงจัง และก็ไม่ได้คิดที่จะไปแข่งขันกับ Circle ในการเป็นข่าวดังจาก ไอ พี โอ เลยแม้แต่น้อยครับ โดยศึกสงครามในโลกของ Stablecoin ครั้งนี้บอกเลยครับว่ายังมีอะไรให้เราต้องติดตามอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับ
การเข้าตลาดหลักทรัพย์ของ Circle จุดกระแสถกเถียงครั้งใหม่เกี่ยวกับมูลค่าประเมินของบริษัทผู้ออกเหรียญ Stablecoin โดยหมาจุนผู้ก่อตั้ง Artemis ได้คาดการณ์ตามโมเดลการเงินของ Circle ว่า หาก Tether นำบริษัทเข้าจดทะเบียนมูลค่าตลาดอาจพุ่งขึ้นสูงถึง ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งจะทำให้ Tether กลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่าเป็นอันดับที่ สิบเก้า ของโลก โดยแซงหน้า Costco และ Coca-Cola อย่างไรก็ตาม เปาโล อาโดอิโน ซี อี โอ ของ Tether ได้ออกมาโต้ตอบทันทีว่า ตัวเลข ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์นั้นสวยงามน่าประทับใจ แต่ถ้าพิจารณาการที่ Tether กำลังเร่งสะสม Bitcoin และทองคำอย่างต่อเนื่อง ตัวเลขดังกล่าวอาจจะยังประเมินต่ำเกินไป เขายังย้ำอย่างชัดเจนว่า Tether ไม่มีแผนจะเดินตาม Circle ในการเสนอขายหุ้นหรือ ไอ พี โอ และยังคงยึดมั่นในเส้นทางการเติบโตที่บริษัทวางไว้ต่อไป
Last year, we made thirteen billion profits. Uh, we keep one hundred twenty billion plus in U S Treasuries as of now. We have, we, we committed to reinvest a lot into Bitcoin. We are going to see it in a little bit, but we have now more than one hundred thousand Bitcoin that we own as a company.
แม้ว่า Circle จะวิ่งเข้าสู่ตลาดทุนก่อนแล้ว แต่ในฝั่งของ Tether เองก็ยังคงชัดเจนครับว่าจะเลือกเดินหน้าอีกเส้นทางหนึ่ง โดยที่เปาโล อาโดอิโน ซี อี โอ ของ Tether ได้พูดอย่างตรงไปตรงมาครับว่า แผนการพัฒนาระยะต่อไปของบริษัทมี สอง แนวทางหลัก หนึ่งครับคือการเดินหน้าสร้างแพลตฟอร์มทุนที่ขับเคลื่อนด้วย Bitcoin ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น และอีกทางหนึ่งครับคือการสร้างบล็อกระดับ แอล วัน ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อรองรับ Stablecoin ซึ่งจะมีชื่อว่า Stable ส่วนเรื่อง ไอ พี โอ นั้นพวกเขาไม่ได้รีบที่จะหาเงินด่วนครับ ในขณะที่ Tether ยังคงครองส่วนแบ่งตลาด Stablecoin ทั่วโลกได้อย่างมั่นคงมากกว่า หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นเบอร์หนึ่งที่ไม่มีใครโค่นได้เลยครับ ขณะที่กระแสเงินสดและการจัดการสินทรัพย์เบื้องหลังเริ่มมีลักษณะเหมือนกับสถาบันการเงิน โดยสำหรับ Tether แล้วครับ ไม่ว่าจะเข้าหรือไม่เข้าตลาดหลักทรัพย์ มันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญครับ เพราะตอนนี้สิ่งที่พวกเขาให้ความสนใจจริงๆ คือพวกเขาจะทำให้ตลาดนี้ใหญ่ขึ้น แข็งแรงขึ้น และยั่งยืนขึ้นได้ยังไง ในไตรมาสแรกของปีนี้ครับ เงินทุนกว่า ห้าสิบหกจุดแปด ล้านล้านวอน หรือประมาณ สี่สิบจุดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ได้ไหลออกจากตลาดคริปโตในเกาหลีใต้โดยตรงครับ โดยเฉพาะไปอยู่กับ stablecoin ที่ออกโดยต่างชาติ ซึ่งเรียกได้ว่าเงินกำลังทะลักออกนอกประเทศอย่างน่าตกใจครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้ทำให้นายอีแจมยอง แกนนำพรรคประชาธิปัตย์ของเกาหลีใต้ ซึ่งเคยชูเรื่องคริปโตในการหาเสียง ถึงกับอยู่นิ่งไม่ได้เลยครับ โดยเขาเคยได้ให้คำมั่นว่าจะผลักดัน stablecoin ที่ผูกกับเงินวอนของเกาหลีเอง เพื่อให้เงินหมุนเวียนอยู่ในประเทศ และเขาก็ทำตามสัญญาจริงๆครับ โดยในวันพุธที่ผ่านมาอีแจมยองได้เข้ารับตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการ และในทันทีที่เขาเข้ารับตำแหน่งครับ ทิศทางของนโยบายก็เริ่มขยับโดย ไคอา ครับ Blockchain Layer วัน ที่ได้รับการสนับสนุนจากคาเคาก็ไม่รอช้าครับ รีบประกาศแผนพัฒนาการ Stablecoin ที่ผูกกับเงินวอนในทันที ส่งผลให้หุ้นกลุ่มบริษัทที่เกี่ยวข้องกับระบบชำระเงินเกาหลีใต้พุ่งขึ้นอย่างร้อนแรง ซึ่งงานนี้ครับก็ได้ทำให้ทั้งวงการคริปโตและตลาดหุ้นเกาหลีเดือดตามไปด้วย เรียกได้ว่าหมากนี้ของอีแจมยองโดนใจตลาดแบบเต็มๆเลยครับ
나는 헌법을 준수하고 국가를 보위하며 조국의 평화적 통일과 국민의 자유와 복리의 증진 및 민족 문화의 창달에 노력하여
ซอซังมิน ผู้ร่วมพัฒนาหลักของไคอาเชนเปิดเผยว่า หลังจากที่ ยู เอส ดี ที เวอร์ชัน Native เปิดให้ใช้งานบนเครือข่ายแล้ว ทีมงานกำลังเดินหน้าผลักดันการเปิดตัว Stablecoin ที่ผูกกับเงินวอนเกาหลีอย่างเต็มที่ ข่าวนี้ส่งผลให้หุ้นกลุ่มธุรกิจชำระเงินในเกาหลีใต้ปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่ง โดยหุ้นคาเคาเพย์และคู่แข่งอย่างดานัลต่างพุ่งขึ้นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะคาเคาเพย์ซึ่งในวันที่ เก้า มิถุนายนมีการซื้อขายช่วงหนึ่งที่ราคาหุ้นแตะเพดานสูงสุด ตลาดคาดการณ์ว่าบริษัทในหุ้นกลุ่มชำระเงินมีแนวโน้มที่จะได้รับผลประโยชน์มหาศาลจากการดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ Stablecoin ภายในประเทศ โดยเฉพาะคาเคาเพย์ซึ่งมีทั้งระบบกระเป๋าเงินดิจิทัลและการชำระเงินด้วย คิว อาร์ Code ที่พร้อมรองรับ จึงถูกมองว่าเป็นหนึ่งในผู้รับผลเชิงบวกหลังจากนโยบายนี้
แน่นอนครับว่าเรื่องที่ไคอาจอก stablecoin ที่ผูกกับเงินวอนเกาหลีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ เพราะรัฐธรรมนูญของเกาหลีใต้ก็ได้ระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับว่ามีเพียงแค่ธนาคารกลางเกาหลีเท่านั้นที่มีสิทธิ์ออกเงินตรา ซึ่งการกระทำของไคอาจึงเหมือนกับการก้าวล่วงเส้นแดงไปบ้างครับ แต่ก็ยังโชคดีนะครับที่อีแจมยองและพรรคประชาธิปัตย์ที่เขานำมีนโยบายสนับสนุนการสร้างนวัตกรรม โดยทั้งหัวหน้าคณะกรรมการสินทรัพย์ดิจิทัลของพรรครวมถึงสมาชิกผู้แทนราษฎรมิงยองดกก็ได้ออกมายืนยันการสนับสนุนให้ภาคเอกชนสามารถออก stablecoin ได้ และยังมีแผนนะครับที่จะจัดทำกฎหมายพื้นฐานเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลขึ้นมา เพื่อสร้างกรอบกติกาที่ชัดเจนให้กับวงการคริปโต ซึ่งเมื่อกฎหมายนี้ออกมาครับ Stablecoin ที่ผูกกับเงินวอนน่าจะได้รับใบอนุญาตอย่างเป็นทางการ และยิ่งไปกว่านั้นครับ พออีแจมยองเข้ารับตำแหน่ง ประธานาธิบดีศาลสูงแห่งกรุงโซลก็ได้เลื่อนพิจารณาคดีที่เป็นประเด็นอ่อนไหวเกี่ยวกับเขาออกไปแบบไม่มีกำหนดเลยครับ ซึ่งก็ได้ทำให้บรรยากาศทางการเมืองผ่อนคลายขึ้นมา ทำให้ไคอากล้าที่จะเดินหน้าพัฒนา Stablecoin ได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้น โดยในครั้งนี้ครับการที่ไคอาผลิต Stablecoin ผูกกับเงินวอน ถือเป็นก้าวสำคัญของตลาดคริปโตในเกาหลีใต้ครับ และในอนาคตวงการการชำระเงินของเกาหลีจะเปลี่ยนไปยังไง เราต้องรอติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาบัญชี X อย่างเป็นทางการของประธานาธิบดีปารากวัยได้เผยแพร่ข่าวใหญ่ที่อ้างว่าประเทศได้ประกาศ Bitcoin เป็นเงินตราที่ถูกกฎหมายอย่างเป็นทางการแล้ว อย่างไรก็ตามข่าวนี้ถูกสื่อระหว่างประเทศชี้แจงอย่างรวดเร็วว่าเป็นข่าวปลอม ข้อมูลจากรายชื่อมหาเศรษฐีของ Forbes เผยว่า ซี ซี ผู้ก่อตั้งแพลตฟอร์มซื้อขายคริปโต Binance กลับขึ้นเป็นเศรษฐีชาวจีนที่รวยที่สุดอีกครั้ง มูลค่าทรัพย์สินสูงถึง หกสิบห้าจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ตามประกาศอย่างเป็นทางการของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด มิแซม บาวแมน ได้ทำพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งรองประธานกรรมการกำกับดูแลเฟด พิธีสาบานตนจัดขึ้นโดยประธานเฟดเจอโรมพาวเวลที่ห้องแถลงข่าวของคณะกรรมการเฟด ขณะนี้มีธนาคารและสถาบันการเงินหลายแห่งที่แสดงความสนใจ แหล่งข่าวระบุว่ามูลค่ากิจการของ Uphold ตอนนี้สูงกว่า หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อการเลือกตั้งวุฒิสภาญี่ปุ่นกำลังใกล้เข้ามา นายกรัฐมนตรีอิชิบะชิเงรุได้สัญญาว่าจะเร่งเครื่องขับเคลื่อนเศรษฐกิจและเพิ่มรายได้ของประชาชน โดยตั้งเป้าหมายให้ จี ดี พี ตามราคาตลาดในปี สองพันสี่สิบ แตะ หนึ่งพัน ล้านล้านเยน พร้อมทั้งเพิ่มค่าแรงเฉลี่ยทั่วประเทศมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เอาละครับ และนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ ช่องของเราครับมุ่งเน้นไปที่การรวบรวมข่าวสารที่มีคุณค่าทั้งในวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุด มีทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึก รวมไปถึงรายการ บี ที วี Insight Podcast ที่เราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านคริปโต มาพูดคุยและแลกเปลี่ยนความรู้กันในรายการ แล้วทุกคนล่ะครับ อยากให้เราเชิญใครมานั่งพูดคุยกันในรายการ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ และถ้าคุณคิดว่าช่องของเรามีคุณค่าก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม เพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกครับ และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกๆวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ แล้วมาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิงนี้ให้กับสินทรัพย์ของเราไปพร้อมกัน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ